ต้นนะครับ
สวัสดีครับผมทวนทอง พี โอ เค พี ซี หรือว่าปอเพชรไข่แก้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
เกินจุดหนึ่ง
ก็เกินขีดหนึ่งประมาณนั้นนะเราซ้อมที่ไหนครับ
อยู่ประจวบครับปอเพชรไข่แก้ว
ครับ ความผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีฟ้าประธาน ยอดมงคล แล้วก็ศิลาเพชร
อืม อ่ะก็กลับมาเต็มค่ายแล้วเนาะแล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่โลร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
สี่ห้าโลได้
สี่ห้าโลเลยนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
การกอกัมปนาท
อ่าเจอกับพี่เขาแต่เขาก็หายไปนานเลย
ครับ
ก็เคยเห็นมายังว่าเขาชกแบบไหนเนี่ย
เคยก็
แล้วเคยชกกันยัง
ไม่เคยครับแต่ว่าตอนช่วงที่แกพีคๆก็ก็ดูแกอยู่
ยังไม่เคยนะ เออ
ช่วง
ก็เคยเห็นอยู่เนาะเป็นไงพี่เขามีอะไรบ้างตอนนั้น
ก็พี่เขาเก๋าแล้วก็มีหมัดมีศอก
อืมแล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
แล้วก็ ก็จะกันพวกหมัดศอก
อ่าแล้วโตด้วยอะไร
น่าจะแข้ง
<laughs> ก็ทุกอย่างเนาะ
ครับ
ล่าสุดชกที่ไหนครับ
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะศิลปะไทยครับ
อ่าชนะศิลปะไทยมานะเราก็น้ำหนักนี้ถือว่าบีบไหม
เริ่มนิดๆแล้วเหมือนมันเข้าหน้าหนาวอะ
เริ่มแล้วนะ อ่าจากนี้ช่วงนี้ประจวบอากาศเป็นไง
<laughs> เย็นครับฝนด้วย
เริ่มเย็นแล้วนะเออมีฝนด้วยเหรอโอ้ก็เลยลดตึงนิดนึง
ครับ ตึง
แต่ก็ผ่านได้เนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกครับ
ครับคนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
หกสิบสามครึ่งหกสิบสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ขาซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ร้อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจนะครับ ว่าจะทำให้ดีที่สุด เต็มที่ที่สุดครับครับ
ครับ ขอบคุณครับต้นไหนครับ
ครับ ผมการกอมนาถครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ขาดหน่อยหนึ่งครับ
อ่ามาสบายๆเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ครับ สามสี่โลครับ
สามสี่โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
กอมนาถครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่เดิมนะพวกซ้อมมีใครอยู่บ้างเนี่ย
จะมีเพชรสีคิ้ว มีเมฆดำ ก็มีพวกเพชรสายฟ้า
อืม
พวกลูกขวัญมาช่วยครับ
อ่าก็ดึงน้องๆมาช่วยนะเก็บตัวซ้อมมากี่เดือนเนี่ย
ก็ต่อยไฟต์ที่แล้วก็พักอาทิตย์หนึ่งก็ทำร่างกายเลยครับ
ครับผมแล้วเราไปชกที่ไหนมาบ้างช่วงหลังนี้
ก็เคลื่อนไหวสองไฟต์แล้วก็ต่อยลุมพินีไฟต์หนึ่งครับ
อืมเป็นไง
ก็แพ้ครับ
แพ้มา
ครับ
แล้วได้ทำร่างกายสามไฟท์คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าแต่ก็เริ่มกลับมาน้ำหนักทำได้หน่อยแล้วนะก็ไม่ได้ปล่อยตัวไปไหน
ครับ ครับ
อ่าแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ทวนทอง
เจอทวนทองนะเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มน้องเขามาไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ไม่น่ากลัวครับ ตัวเท่ากัน
อืมก็เดี๋ยวค่อยไปวัดกันบนเวทีก็อยู่ที่เราละหมดไม่หมด
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แล้วกลับมาได้ชกห้ายกกี่ไฟท์
ห้ายกสองไฟต์ครับ
สองไฟท์นะถ้าไม่นับลุมพินีล่าสุดเนาะ
ครับ
เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้สามสิบครับ
ครับ เราคนจังหวัด
จากฉะเชิงเทราครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเนี่ย
หกสิบสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็ไฟเตอร์ได้ฝีมือได้ครับ
อ่าครบเครื่องเลยหาซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยนี่เป็นร้อยนะ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่ครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ